ร่วมเฉลิมฉลอง ไม่มีคำว่า เมื่อครั้งหนึ่งเราก็ได้ร่วมกัน จัดตั้งกองทุนนะครับกันไม่ต้องแยกตำบลก็ได้ครับตำบลไพรพัฒนามาแล้วจะขยับมาใกล้ๆเลยครับมาใกล้ห้วยตะมอน นะครับ ตำบลไพรพัฒนาตำบลห้วยตะมอนเดิมเราเป็นตำบลเดียวกันเดิมนั้นเราโน่นอยู่กับตำบลละลม นะครับตำบลละลมนี้เป็นตำบลใหญ่แต่ใหญ่กว่านั้นสมัยอยู่ขุขันธ์ก็คือตำบลสนู พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ตำบลสนูของอำเภอขุขันธ์เดิม ตำบลทางดงรักก็จะขึ้นตำบลปรือใหญ่อยู่ขุขันธ์นะครับต่อมาเราก็มีการแยกออกเป็นตำบลโคกตาลนะครับจากโคกตาลแยกออกเป็นดงรัก6ตำบลนะครับ6ตำบลเราขอแยกตั้งกิ่งอำเภอทันทีนะครับรู้สึกชายขอบนี่จะมาเร็วนะครับนี่ทางข้าวหรือเปล่าเนี่ยกรีดยางเก็บยางไหมนี่ระวังยางไม่มันหายนะเนี่ยมีใครเฝ้าสวนยางไหมขอตังค์พี่น้องชายเลยล่ะเดี๋ยวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการที่เรา บ่งบอกถึงพัฒนาการฉลองสัก10 ปีครั้งเพราะฉะนั้น ลง สงสัยเมื่อคืนไปกรีดยางมาไม่ได้พักผ่อน นะครับ โอ้ยคุณแม่ผมคุณแม่ละมุดไปนั่งในร่มมาร่วมกิจกรรมนะครับร่วมกิจกรรม กับทางพวกเราชาว phu sing นะน้องทหารเราทุกคนทุกนายนะครับมาร่วม เป็นคน phu sing โดยอัตโนมัติเลยนะครับ โอเคนะครับตำบลละลมตำบล ตะเคียนรามนะครับ
ที่จัดงานเฉลิมฉลอง 20 ปี phu sing ของเราในวันเด็กลูกหลาน เยาวชนรุ่นหลังของเราให้เห็นงาน 20 ปีเฉลิมฉลอง 20 ปีท่านที่เห็นว่าหน่วยงานราชการที่อยู่ในอำเภอเวลาประมาณ 10 นาฬิกาค่ะ ก็คงจะใช้เวลาไม่นาน ท่านดูแลดีนะคะท่านรู้จักมักคุ้นกับพวกเราดูแลดีนะคะ ท่านจะรับผิดชอบดูแลกิจกรรม ประจำอำเภอ ท่านได้รับรางวัล ท่านวางทางศึกษา ด้าน หมู่บ้านโคกพะลอกหมู่ที่ 8 จะให้ใครขึ้นไปรับก็หมู่บ้านโคกทุ่งร้องหมู่ที่ 8 ตำบลโคกตาลหมู่บ้านพยูงที่ 4 ตำบลดงรัก หมู่บ้านโคกชาติหมู่บ้านพัฒนาดีเด่นประจำตำบลแล้วก็ท่านกำนันท่านจะเป็นตัวแทนของท่านเงินในการจัดงานครั้งนี้นะคะเรียกว่าผู้มีอุปก ละคุณ ประกอบไปของโรงพยาบาลภูสิงห์ค่ะเชิญเลยค่ะคุณหมอต่อเลย
สวัสดีค่ะมาจากตำบลอะไรคะที่เดินทางมาถึงแล้ว ห้วยตามอนเสียที่อยู่อำเภอภูสิงห์และมีความภาคภูมิใจ ที่เราได้มาอยู่ที่อำเภอภูสิงห์นะคะวันนี้ครบ 20 ปี ทุกคนตั้งใจจะมาจัดงานวันนี้ให้ยิ่งใหญ่ และที่สำคัญคืออยากจะให้เป็นที่ ประทับใจค่ะไม่รู้ลืม ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับการแสดงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะรายการแสดงชุดนี้จะเป็นรายการแสดงรวมประชาชนที่อยู่ในบริเวณนี้เข้ามาตรงพิธีเปิดนะคะเพราะฉะนั้นพวกเราอยู่ตามเต็นท์ต่างๆเข้ามาเป็นแถวเป็นแนวเลยนะคะเมื่อจบรายการแสดงชุดนี้ก็จะเป็นพิธีเปิดท่านผู้ว่าก็จะเดินทางมาเลยนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ខ្ញុំលើកដៃប្រាណមដាក់លើទេសាខ្ញុំលើកដៃប្រាណមដាក់ណលើកេសាជួយកូនផង អូយមកជួយទាំងស្មាអូយមកជួយទាំងស្មងអូយមកជួយទាំងកជួយសំលេងអូយល្អជួយកកូនអូយព្រោះជួយសំលេងអូយល្អជួយកកូនអូយ
ปากของนครวัดนครธม เป็นของโบราณนะคะซึ่งอยู่เป็นเขตแดนที่ติดกับพวกเราก็เข้าใจกันว่าศิลปะนี้มีการสืบทอดกันมานานรวมทั้งพื้นที่อำเภอภูสิงห์ของเราด้วยนะคะก็ได้รับอิทธิพลจากศิลปะขอมด้วยนะคะ ไม่ต้องไปชมที่กัมพูชาแล้วนะคะวันนี้เรามาร่วมชมที่อำเภอภูสิงห์นะคะจะได้รับชมความสวยงามของนางอัปสราเช่นเดียวกันค่ะ
សូមអញ្ជើញគ្រូទូចចុះពីភ្នំប្រាំថ្មសូមអញ្ជើញគ្រូធំចមកពីភ្នំប្រាំថ្មយ៉ាអ្នកមៀបងអើយអ្នកមៀខ្លួនល្អបងជីណូសែសអើយដើរទៅនៅស្ថានណារួយអើយ
ครับ ก็เป็นการเรียกน้ำจิ้มเรียกว่ารวม และก็ประธานกปสหรือประธานกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษากลุ่มห้วยทึกชูครับท่านสิริอาจกินและก็ทีมงานผู้บริหารทั้ง6โรงเรียนในกลุ่มนะครับได้จัดการแสดงเรียกน้ำจิ้ม นะเรียกว่ารวมพลคน phu sing ก่อนที่จะมีพิธีเปิดนะครับ
การสมัย เดิมรวมกับขุขันธ์นั้นยาวไกล พื้นที่ใหญ่แยกปกครองถูกต้องมา 2553 34 มีนามว่า phu sing คือน้ำพระทัยสู่เกษตรวิเศษล้น แดนเขื่อนดินถิ่นพระพุทธบาทของผองชน ผู้คนค้าเขตผ่านแดนช่องสงำลุ 2554 ประชาชีปีติกันเหลือล้ำ ร่วมฉลองการปกครองคันลองธรรม ที่ได้นำ phu sing เก้าการพัฒนาเทิดพระเกียรติองค์พระมหาราชา เหล่าข้าบาทแซ่สองฉลองชัย
ในลำดับแรก จะเป็นพิธี ถวายเครื่องราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลำดับที่สอง จะเป็นพิธี เปิดงานเฉลิมฉลอง phu sing 20 ปี เทิดพระเกียรติ ได้ เข้าแถวที่ด้านหลัง แท่นกล่าวรายงาน ขอเรียนเชิญครับ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธี ท่าน สมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้ขึ้นเวทีเพื่อประกอบพิธี ขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านเกริกชัยผ่องแผ้วนายอำเภอภูสิงห์ประธานคณะกรรมการจัดงานกล่าวรายงานครับ
กราบเรียน ท่านสมศักดิ์สุวรรณจุลิต ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษที่เคารพอย่างสูง กับผม นายเกริกชัยผ่องแผ้ว นายอำเภอภูสิงห์ ในนามคณะกรรมการจัดงานเฉลิมฉลอง 20 ปีภูสิงห์ มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านกรุณาสละเวลาอันมีค่า ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน เฉลิมฉลอง 20 ปีภูสิงห์ เทิดพระเกียรติ 84 พรรษามหาราชาในวันนี้ อำเภอภูสิงห์ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดศรีสะเกษ ระยะทางประมาณ 75 กิโลเมตร มีอาณาเขตด้านทิศใต้ติดกับราชอาณาจักรกัมพูชา ทิศตะวันตกติดกับอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ ทิศเหนือติดกับอำเภอขุขันธ์ ทิศตะวันออกติดกับอำเภอขุนหาญ 1 เมษายน 2534 ต่อมา กิ่งอำเภอภูสิงห์มีสภาพความเจริญขึ้นกว่าเดิม ประชาชนอพยพเข้ามาอยู่อาศัยมีชุมชนการค้าหนาแน่นขึ้น พื้นที่อำเภอภูสิงห์จำนวน 51,131 คน จาก 6,739 ครัวเรือน 86 หมู่บ้าน 7 ตำบล 1. เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในวโรกาสที่พระองค์ทรงมีพระชนมายุครบ 7 รอบ และความเป็นอัตลักษณ์ของชนเผ่าภูสิงห์ ในการมุ่งมั่นสร้างมาตรฐานคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น การจัดงานเฉลิมฉลอง 20 ปีภูสิงห์ในครั้งนี้ กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึงวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2554 แก่ผู้ให้การสนับสนุน ซึ่งเจ้าหน้าที่จะได้นำเรียนให้ทราบตามลำดับ ต่อจากนั้นขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้กล่าวให้โอวาทแก่พี่น้องชาวอำเภอภูสิงห์ ผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน และประกอบพิธีเปิดงานเฉลิมฉลอง 20 ปีภูสิงห์เทิดพระเกียรติ 84 พรรษามหาราชาตามลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
ตำรวจเอกยุทธนาชาวงศ์รองชนะเลิศอันดับ2แต่งเพลงมาร์ชประจำอำเภอ พื้นเวทีขรุขระนิดนึงเดินไม่ค่อยสะดวกขออภัยนะคะ 10ตำรวจ ทั้งตำรวจทั้งคุณครู แล้วก็พี่น้องกศน.บุคคลทั่วไปจะส่งคำขวัญเข้าประกวด มากมายเลยนะคะ
ลำดับที่2นะครับ นายประดิษฐ์นนทการนะครับเชิญครับเรียนเชิญ
สจ.ยงศักดิ์ตั้งพูนผลสวัสดิ์ ท่านสจ.อนุวัฒน์ธรรมพร ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาล phu sing ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน กำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอำเภอ phu sing ที่สำคัญครับ อาคันตุกะจากอลองเว และก็อำเภอตะเบียงปราสาทครับท่าน ยืมพันนา ท่านในอำเภออลองเว และคณะนะครับประกอบด้วยท่านเสาคานรองในอำเภอตะเบียงปราสาท ท่านเป้ยเสเรือน ประธานคณะกรรมการ ปรึกษาในอำเภอ ท่านพันตำรวจโทซึมสำอาดสารวัตรตรวจคนเข้าเมือง ช่องจอม ช่องสงำ พันโทโตดลา หัวหน้าหน่วยประสานงานชายแดนกัมพูชาไทย ท่านดมชนนีคณะกรรมการปรึกษาในอำเภออลองเว ท่านคนลีกรรมการปรึกษาท่านในอำเภออลองเว ท่านกึมส่วนราชการอลองเวนะครับท่านพันตำรวจตรีชูน สาริศ รองหัวหน้าตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ท่านร้อยโทสิกดวงรองหัวหน้าหน่วยประสานงานชายแดนกัมพูชาไทย ครับ ท่านในอำเภอได้เรียนเชิญ ท่านมงคล สุรจักรนะครับท่านอธิบดีกรมการปกครอง ซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็มีความผูกพันกับ พี่น้องอำเภอ phu sing แม่พี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีกับพี่น้องชาวอำเภอ phu sing ได้ก็เลยมอบให้ ผมผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษเป็นตัวแทน ท่านอธิบดี จะถ้าเทียบกับอีกหลายอำเภอ เราค่อนข้างจะมีฐานะที่จะอัตคัดขัดสนอยู่ ก็พออยู่พอกินไม่ได้ร่ำรวยอะไร เพราะนั้นการจัดงานใหญ่ๆการจัดกิจกรรมแต่ละครั้งตะเบียงปราสาทและคณะ เป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติกับอำเภอ phu sing ให้เกียรติกับจังหวัดศรีสะเกษมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราในวันนี้ก็คงได้เวลาอันเป็นการสมควรนะครับผมขออนุญาตได้เปิดงาน เฉลิมฉลอง 20 ปี phu sing เทิดพระเกียรติ 84 พรรษาบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็จะได้ดำเนินกิจกรรมตามที่กำหนดไว้ต่อไปนะครับขอขอบคุณครับ
เป็นปรัชญายิ่งใหญ่หทัยประสงค์ ความพอดีคือวิถีพาชีพคง พระทรงชี้ทางให้ประชาไทย ให้รู้จักพอประมาณมีเหตุผลของประชา สมราชมัญญาว่าครูแห่งแผ่นดิน วโรกาสแป
ชาวphu sing ที่เคารพรักทุกท่านเลยครับขอขอบพระคุณท่านมากที่ให้เกียรติกันมาตั้งแต่ ขบวนแห่จนถึงเดี๋ยวนี้นะครับตอนนี้ ลำดับขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นพิธี การแสดงตำนานphu sing นะครับ
ในพิธีเปิดค่ะ
ประกอบพิธีเปิดในครั้งนี้เรียนเชิญพี่น้องทุกคนได้
มีประวัติความเป็นมายาวนาน เดิมคือ เมืองขุขันธ์ ขุขันธ์ เป็นเมืองขนาดใหญ่ และมีความสำคัญมาแต่ครั้งอดีต เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรฟูนัน ศักราช 1765 เป็นยุคที่ขอมเรืองอำนาจ พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ได้แผ่อำนาจและขยายราชอาณาจักร ครอบคลุมพื้นที่ เสื่อมอำนาจลง พร้อมๆกับเจ้าผู้ครองอาณาจักรสยามประเทศ มีความเข้มแข็ง และแผ่อำนาจ ขยายอาณาจักรได้อย่างกว้างขวาง ทำให้อาณาจักรขอมหรือเขมร ต้องถอยร่อนละทิ้งดินแดนแถบนี้ไป เป็นกลุ่มๆซึ่งปัจจุบัน อยู่ในเขตจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์และศรีสะเกษ ทางราชสำนักเมืองราชธานีส่วนกลาง เรียกว่า กลุ่มชนชาวเขมรป่าดง และคารวะต่อพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เคารพนับถือ และเชื่อฟังผู้เป็นบุพการี ชนเผ่าลาว และชนเผ่ากุย ก็ตาม แต่ก็จะมีพิธีกรรมความเชื่อในการละเล่นรำมะมด ชนเผ่าลาว จะมีพิธีกรรมความเชื่อในการละเล่นรำผีฟ้า ชนเผ่ากุย
ขยับมาได้หน่อยครับขยับมาได้หน่อย
นี่จะถ่ายแล้วครับ
โอ้โห คู่ชิงชนะเลิศนี่
อ๋อตอนนี้เจ้า
การถ่ายช่วงนี้ถ่ายอย่างไม่เป็นทางการ ไปทางนู้นครับ กำลังนะ ถ่ายให้เห็นผมหน่อยผมจะไปอวดเมียได้ว่าผมไม่ได้ไปไหนวันนี้ ผมไม่ได้ไปไหนผมอยู่ตรงนี้ตลอด นักกีฬาอย่าเพิ่งไปไหนนักกีฬาไปยืนก่อน ท่าน
เราเริ่มแข่งขันมาตั้งแต่ภาคเช้านะครับ บัดนี้ เราได้คู่ชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ซึ่งเป็นทีม ป่าไม้กับทีมโคกกลาง ก็จะได้ประกาศแยก ตัวแทนของแต่ละทีมเหล่านี้นะครับ ทีมป่าไม้ผู้อิสระนะครับ ท่านที่สอง คุณสุนทรธรรมพร คนที่สาม คุณสุริยัน บุตรโยธี อันนี้คือทีมของ สิทธิพงษ์พุ่มเพชร คนที่สองคุณสุรเดชเรมา ท่านที่สามครับคุณณัฐพงษ์วันคำ วันนี้ท่านผู้ชมก็ พร้อมแล้วนะครับที่จะเชียร์นะครับได้ถ้วยรางวัลและเงินรางวัล เชิญครับลงสนามได้
สำหรับกรรมการนะครับ เสกสรร อุตตมกุล ผู้บรรยายใครดิผู้บรรยาย ยังมีส่วนร่วมกองเชียร์นายแพทย์สอนชัยที่แพ้มาเมื่อกี้ อาจารย์บุญญา อาจารย์บุญญาอยากมีส่วนร่วมครับ ประกาศให้เลย ใครเอาเก็บลูกเปตองไปก็
ความเคารพอีกครั้งเสร็จแล้วจะบรรเลงเพลงมหาชัย เพลงสรรเสริญบารมีนั้นจะบรรเลงเฉพาะ องค์สมเด็จ กิจกรรมที่ตำบลของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ขอชี้แจงอย่างนี้นะครับให้ท่านทั้งหลายได้ทราบนะครับ
กิจกรรมของพี่น้องชาวอำเภอภูสิงห์เรายังมีมากมายนะครับ วันนี้นะครับก็ในช่วงเช้าท่านก็หลายท่านที่ พี่น้องเราเรียนต่างๆนะครับและม.4 ด้วยนะครับขออนุญาตได้ยินข่าว ทำในช่วงนี้ สำหรับพี่น้องเรานะครับก็จะเป็นการชมนิทรรศการเนาะของค้าของพี่น้องเรานะครับของทั้ง ผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องชาวอำเภอภูสิงห์ตลอดจนนะครับผลผลิตหรือสินค้าจากโรงงานต่างๆของพ่อค้าแม่ขาย ทั้งผู้ค้าผู้ขายพี่น้องเราได้ใช้สิ่งของนะครับที่มีคุณภาพ
นี่กดขึ้นสีแดงครับ
ขอรับประทานทั้งหมดตรง ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านประธานได้ถวายพานพุ่มเงินพุ่มทองและเปิดกรวยดอกไม้ถวายราชสักการะขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับผม
แห่งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัตสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี ข้าพุทธเจ้าหลาย ที่ได้มาประชุมพร้อมกันในที่นี้ ล้วนมีจิตโสมนัส และสำนึก ที่ได้กระทำไว้ พร้อมทั้งอานุภาพ แห่งพระคุณพระศรีรัตนตรัย พระสยามเทวาธิราช สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย และพระบารมีแห่งสมเด็จพระบุญ และพระมหากษัตริยาธิราช และอุปัทวะอันตรายทั้งปวง พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระด้วยกระหม่อมขอเดชะ คณะ ยุวกาชาด ตลอดจนพี่น้องชาว phu sing ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของ พระเทพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเคารพรักนับถือ ในบรรดา
เอาเด้อเอาเด้อกรรมการยืนเบิ่งนะตอนนี้กรรมการก็เบิ่งนะครับหันซ้าย เอาเข้าไปเอาเข้าไปพี่น้องเอ้ย ลีลาอะไรใส่ไปเลยครับกรรมการกำลังดูอยู่นะครับตอนนี้นะครับลีลายังไงใส่กันไว้เลยครับ มันมีลีลามันมีสเต็ปมี ลูกเล่นลูกล่อลูกชนยังไงใส่เอาเด้อกรรมการเด้อเบิ่งเอาเด้อนี่แหละให้ว่าชัดเพื่อแรกผิดถือเพราะว่ากันนะว่า กันผิดอีกแล้วจะให้อีกดูแต่ว่าตอนนี้ชัดผิดถือเพราะว่ากันนะว่า พอ20 ปีมีครั้งหนึ่งต้องไปจัด40 ปีครับต้องจัด25 ปีครั้งหนึ่งถึงอ้าวขอเสียงกองเชียร์